ช่วงนี้เป็นช่วงผูกแขนค่ะพี่น้องผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ยังว่าอนุอุโบสถวัดศรีสว่างของเฮามูลค่าประมาณ
คนหลายคัก
300,000 กว่าบาทวันที่15เด้อพี่น้องครับ มาร่วม
เออ
อนุโมทนาบุญมาร่วมเอาบุญนำกันเพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่มีผู้ใดแก่มันบ่แหกเข้าไปคือหยาดน้ำคือจะเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กิน
หลายคักพะนะแต่บ้านเฮาก็หลายหลาย ผู้ใด เขาเจ้าเอาหมดเหรอ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึงนะครับเพิ่นว่าบุญเฮ็ดบุญแล้วมันได้บุญบ่ได้เป็นบุญมันเป็นจังได
เอาไปแจกกันเจ้าซุ่มว่าเจ้านั่งอยู่พุ่นเจ้าว่าแต่ได้นั่น
นะครับ คือเฮ็ดบุญ
เออ
เฮ็ดแล้วเฮ็ดบุญเฮ็ดทานทำบุญทำทานถ้าเสียชีวิตไปแล้ว
เอาฝ่ายขอฝ่ายเนี่ยค่ะใส่ละฝ่าย
นะครับเอาบุญบ่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเอาบุญผลก่อนนะครับ
อยู่ใส่ละ ฝ่ายอยู่ใส่นอ
เอาต้องทำบุญก่อนเขานะครับบุญเรียนบุญกับบรรพบุญบุญเขาสร้างเขาบรรพบุรุษของเขาแสดงว่าเพิ่นเสียชีวิตลงไปแล้วเพิ่นก็ยังจากเฮาเพราะฉะนั้นช่วงนี้เฮามีชีวิตอยู่สะสมเสบียงเฮ็ดบุญไว้หลายๆนะครับ
ได้ไป นี่มาเอานี่เด้อ ได้ฝ่าย ฝ่ายอยู่ใส่เนาะบ้านฝ่ายอยู่ทางประโยชน์บ่หรือเปล่า หลายคักค่ะใส่แล้วนางอันไอติม
หลานน้อยเป็นตาสั่งบ่ เป็นตาสั่งคือไผล่ะแม่เป็นตาสั่งคือแม่ใหญ่หรือคือพ่อปู่แม่ย่า คือแม่ย่าเอาเป็นตาสั่งคือแม่ย่าเพิ่นว่าเอา หลานน้อยนะครับ หลานน้อยเอา เบิ่งดีๆนะเด้อหลานน้อย พี่น้องแม่หลานนะครับเพิ่น
คนหลายค่ะขนาดหา หน่อยๆได้นี่
ระมัดระวังแน่นะครับ เอาเขามาทั้งที่ออกทั้งตะวันออกไม่เป็นอย่างทั้งนอกมันจะง่าย โอ้เห็นพี่น้องมาตุ่มมาหกมาโฮมมานิยมสมพรงานแต่งงานจูบมาชมงานแต่งงาน ของ
ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ
ลูกของหลานดีอกดีใจแท่นลูกแท่นหลานดีอกดีใจแท่น คุณยายท่า หน้าแสวงคุณแม่จันทาชูศรีมา
โอ้โทษ
โอ้ ห่วย เป็นจังไหนมาจังไหนผม
ฝ่ายอยู่ในผุนมีอยู่ <laughs> บ่แม่นบ่เอาแต่เงินก็ได้บ่ฝ่ายก็ได้บ่ <laughs> เอาแต่เงินก็ได้บ่ฝ่ายก็ได้ดอกก็
โอ้เห็นหน้าเห็นตาไทยเฮาดีอกดีใจ เห็น พี่น้องอสอยู่สองสามนายเห็นผู้ชายคนสวยอยู่ผู้หนึ่ง
ไปทางผีกันเด้อ
เห็นทางเลยละ
โอ้ยไปเบิ่งอีนางเอก ผูกแล้วบ่
ผู้ใหญ่มากมากบ่
ไปผูกให้มีฝ่ายอีกบ่ฝ่ายอยู่ไสฝ่าย
ปีหมู่ บ่
ฝ่าย
หมู่ 16 14
พาญี่ปุ่นแม่บัวไปไปอย่างก็มีได้หรอก
เออเอามา
บ่ มีสองหมู่แม่นบ่โอ้ยว่าเป็นสองผมตัวไทยบ้านแต่ผมว่าสองหมู่
ซุ่มหนึ่งถามอยู่ทางนั่นว่าหัน คนหลายค่ะ คนหลายคนหลายอยู่ตอนนี้
ผู้ใหญ่มา
หมู่ว่าสันมาซื่อๆได้นี่หมู่มันก็หลาย
นี่ ผู้ใหญ่มาบ่ ผู้ใหญ่มานี่ ที่ สวรรค์ เอาพี่น้องบ้านใดกับดอนหวายเรามานำกันครับเขามาเอาดีอกดีใจเห็นทีมงานนะครับโอ้ยขอบคุณหลายๆทางดอนหัวใจเนาะครับทางกับผู้ใหญ่ทางดอนหวายเนาะครับเคยร่วมงานเคยเห็นงาน
เอาไว้ถ้าให้นาถึงจักอันเนี่ย
ทาง น้องทางเป็นสมาชิกอสนะครับหมอจุ้ย
อัน อีหยัง
ไปทางไหนบุญ ไอ้ที่ผู้ซอยคนสวย
โอ้ย
ผู้ซอยมน ไปทางไหนล่ะกินเขาอยู่บ่
พี่น้องคนหลายหลายค่ะ
เอาจังน้อยจะเขามาได้อีหลาเด้อนะครับให้พี่น้องกำลัง เขามาโอ้ยเห็นพี่น้อง
อันขนาดเจ้าบ่าวมาหน่อยๆขอไว้นาถึงจักอันเนี่ย
ตั้งไหลมาผูกคอแขน นะครับ
นี่ไว้นาถึงซะนี่
กับ ลูกกับหลาน
ว่าเล่าขี่รถมานำกันกับข่อย
ดีอกดีใจนะครับ
เอา
งานแต่งงาน
ก็สิให้หลายเนี่ยขอถุงซะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเพราะว่าจะเป็นทาง
จะไปแต่ใส่เอาไว้เล่าเนี่ย
แสวงเจ้าสาวนะครับ
ขอถุงเนี่ยขอถุงเนี่ย
คุณจรูน รัตโนนะครับ
เดี๋ยวไปแต่ใส่นี่เพราะว่าของป่าพันเล่าก็สิเอาให้แม่มันสามป่าพันลุงค้าเขาฝากเงินมา
ครับเห็นลูกเห็นหลานเห็นผู้เห็นพวกเห็นพี่เห็นน้อง มารวมนิยมสมพรมารวม ดีอกดีใจนะ
นี่
ครับเอาหลานน้อยผมอยากไปซัก
นาถึง นี่เดี๋ยวใส่หมอน ของนาถึงของป่าพันของลุงค้า หลายค่ะค่ะ